สวัสดีชาวสวนมันสำปะหลังสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้พ่อบ้านงานหลายสิพามาเบิ่งรถพรวนอีกจักคลิปหนึ่ง มาเบิ่งความลำบากของการพรวนดิน ถากหญ้าโดยการใช้รถพรวน ปัญหาเฉพาะหน้าก็มีคือกันกับเขาเจ้านะครับ การใช้รถ เพราะว่าร่องมันสิบ่เสมอกัน เป็นหลุมเป็นบ่อ หม่องหนาหม่องบาง อันนี้มันบ่ถึง 10 มื้อเด้อครับ นี่เพิ่งปลูก ถ้าพื้นที่เรียบๆ มันก็สำบายแล้วครับ พรวนได้เนียนๆ เลย อันนี้หญ้าบ่ทันได้ปลงครับ แต่ว่าต้องมาพรวนอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าแปลงนี้สิบ่ได้ฉีดยาคุมหญ้าไว้ เบิ่งกันไปเพลินๆ นะครับเด้อ รถพรวน รถพรวนดิน อันนี้ใส่ข้อต่อสองตอน มันก็จะกินขอบข้างของคูมันนี่เข้าไปลึกจักหน่อย คือจั่งเฮาไถกลบลงนั่นแหละครับ ใส่ผานไถกลบกินเข้าไปลึกจักหน่อย แต่ว่าร่องนี้รู้สึกว่าสิเป็นร่องค่อนข้างสิห่าง อันนี้มาลองพรวนเบิ่งก่อนนะครับ ว่าดินสภาพนี้สิพรวนได้บ่ ช่วงวันหนึ่งแดดกำลังแฮง ดินเริ่มแข็งแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นดินแข็งเลยนี่ คงสิพรวนบ่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารถพรวนที่มีกำลังหลายกว่านี้ก็บ่แน่ว่าสิเฮ็ดได้ แต่ของผมนี่สิเป็น 7.5 แรง ก็สิใช้ได้กับดินที่ค่อนข้างอ่อน นี่ดินเริ่มแห้งก็ยังมีฝุ่นหลายแล้วเด้อครับนี่ ถ้าเกิดว่าเป็นดินแห้งเลยนี่ คือสิฝุ่นตลบ แถมพรวนบ่เข้าอีก อันนี้ปรับใบพรวนให้สูงนะครับ เพื่อสิได้กินด้านข้างของคูมัน คือกันกับการไถกลบร่อง ดึงร่องลงมา เอ้ย ดึงคูมันลงมากลบร่อง บ่ได้ปรับให้กินแบบว่าพื้นที่ ตรงข้างตรงในร่อง หลาย ยกใบให้สูงจักหน่อย ถ้าเกิดว่าร่องมันเสมอ กันดีๆก็พรวนแบบบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อนี่ไปได้ง่ายๆสบายๆแต่ว่าแปลงนี้สิมีอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นร่องน้ำลึกนะครับ น้ำไหลมาเป็นทางน้ำพอดีสิมีปัญหาแหน่ นี่แหละครับหม้องนี้แหละนี่ ร่องเลิกแฮง ชนิดว่าไปบ่ได้เลยล่ะครับรถพรวนติดเลย หรือว่าบ่แน่ถ้าเป็นรถไถเดินตามก็สิไปได้ หรือจั่งใดหรือว่าสิคว่ำ
ต้นมัน
ก็บ่รู้คือกันนะครับเด้อคนที่เพิ่นเคยใช้รถไถเดินตามเข้าร่องแบบ
อ้าว
ที่มันเลิกๆจั่งซี้
คมของป้าอ้อยไปแล้ว
แต่นี่เราก็ ใช้รถพรวนเพราะว่าน้ำหนักมันเบากว่าหลาย ถ้ามัน เกิดปัญหาแบบนี้เราก็เอาขึ้นง่าย แต่นี่หลุมลึกแรงครับนี่ เราต้องปลดใบพรวนซะก่อนปลดใบพรวนเป็นเกียร์ว่างซะก่อนบ่ให้มันหมุนค่อยเอารถไต่ขึ้น
โดนต้นมัน
นี่แหละครับปัญหาอย่างหนึ่ง ร่องน้ำเลิก
มาเบิ่งว่าสิไปได้บ่
ๆรถพรวนก็สิไปยากแหน่ หมุนเบิดละคู่มันครับหม้องนี้ ล้อก็ฟรีใบพรวนก็ ขุด เลิกไปหนักอ๋อ นี่ครับ ติดอีก ขับง่ายคนแก่ขับได้ ผู้หญิงขับได้ คำโฆษณาซื่อๆ นะครับ <laughs> ของแท้ ของแท้ต้องใช้พละกำลังจักหน่อย ถ้าเจอในกรณีแบบนี้ก็ต้องใช้แฮงกันพอสมควรครับ ถึงจะเอาขึ้นได้ กับน้ำหนัก 100 โลนี่ก็หนักอยู่เด้ครับ
อื
คือด้วยความล้อมันแคบนะครับ เวลาเจอร่องแคบๆ พอล้อข้างหนึ่งมันตกลงไปในร่อง มันก็เอียงข้าง มันก็คล้ายๆ ว่าแบบคว่ำไปด้านข้างอะ เฮ็ดให้รถติดร่อง ติดในร่องไปเลย สำหรับตัวนี้นะครับ พ่อบ้านงานหลายซื้อมาในราคา 25,000 บาทนะครับ รถพรวน แต่ว่าได้เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วเป็น 7.5 แรงนะครับ มากับรถเป็น 7 แรง แต่โดยรวมแล้วก็ใช้ดีอยู่ครับ ใช้มาตลอด 3 ปีนี่ก็ใช้ แต่บางส่วนที่หญ้าหลายเราก็ฉีดยา ก็ต้องพึ่งพาสารเคมีแหน่ แต่เท่าที่ใช้ก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวรอบหน้านี่พ่อบ้านงานหลายสิพามาสาดกลบร่องนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อบ้านงานหลายต้องอำลาพาจากไปซะก่อน สวัสดีครับ